ขอโกโปรหน่อย
โยกแบบ Nope. ตัวล่นเลย
เราต้องใจหล่นอยู่แล้ว
ว้าว วันนี้ไม่ได้ลืมตา รู้ป่าวว่าวันนี้ วันนี้ไม่มีวันได้ลืมตา คือแบบไม่มีวันได้ลืม ชีวิตนี้คือมืดบอดอะ ไม่ ไม่พอ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะ ช่วงก่อนสงกรานต์ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนะเราชิ่งกันมาเที่ยวกันก่อนเลยครับ ก็อาจจะไม่ได้ stream เกมนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี น้องตุลครับ พาน้องตุลมาเที่ยวกันหน่อยครับนะ อันนี้เป็นรีสอร์ทครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะร่มรื่นนะ ต้นไม้เยอะเลยครับ อ อยู่แถว อุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับนะ ใครอยู่แถวนั้นก็เม้นบอกกันหน่อยครับ น้องๆนะที่ อยู่แถวนั้นนะเออข้างทางระหว่างทางเดินไปห้องพักนะครับเนี่ย ก็จะ มีที่พักเป็น หลังๆแบบนี้นะครับ ก็ที่นี่ถือว่า บรรยากาศดีร่มรื่นเลยครับ แต่ที่เราอยู่กันนี่ค่อนข้างจะ อยู่ค่อนข้างจะข้างในนะครับนะเออบ้าน ก็จะเป็นหลังๆยกสูงแบบนี้ครับบางต้นนี่ก็ต้องเอาไปผูก เอาไปยึดกับต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับกลางคืนนี่บอกเลยบรรยากาศนี่เงียบ ได้ยินเสียงธรรมชาติชัดเจนครับ ถ้าคนไม่คุ้นกับบ้านหลังๆแบบนี้อาจจะ รู้สึกกลัวๆหน่อยนะเออ ถ้าไปสองคนนะอันนี้ก็ จากความรู้สึกนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะจากที่พักมาแล้วนะครับ รีสอร์ทที่นี่ก็ค่อนข้างจะดีเลย บรรยากาศแบบธรรมชาติเลยนะครับ มีเสียงหมาเห่าหน่อยนะครับนะอาจจะ ด้วยความตื่นตระหนกนะครับ <laughs> เออนี่บ้านเป็นหลังๆนะครับนะหลังใครหลังมันเลยนะครับ แบบนี้นะ แต่อันนี้เราก็ไม่ได้อยู่หลังนี้นะครับ จองกันข้ามปีครับก่อนช่วงโควิดอีกนะครับนะนี่ข้างทางข้างระหว่างทางไปบ้านพักก็จะมี ภูเขาแล้วก็มีลำธารสามารถเล่นน้ำได้นะเป็นน้ำจืด นี่เออ ดีเลยดีเลย น้ำเย็นๆครับแช่ ตัวนะเด็กเล่นได้น้ำไม่น้ำไม่ลึกนะน้ำไม่ลึกนี่ส่วน ที่พักที่เราพักกันก็ คืนแรกนะจะเป็น หลังแบบนี้นะครับนะเป็นหลังแฝดแบบนี้ครับ บรรยากาศดีระหว่างทางนี่ ถ้ากลางวันนี่ก็เดินได้นะ จะมีไฟลายทางเป็นจุดๆแบบนี้ครับ เดินเข้าไปครับ กลางคืนนี่ถ้าดึกๆนี่เขาปิดนะครับ เดิน มีหลงได้นะครับนะ เออ ต้อง อ่า พกไฟฉายไปด้วยนะครับนะ ถ้า ใครที่เป็นมืออาชีพอยู่มาลักษณะแบบนี้นะ ที่ท่องเที่ยวแบบนี้ก็จะ เออ ต้อง อ่า เตรียมความพร้อมกันหน่อยครับ บรรยากาศบ้านพักของเรานะครับนะ น้ำแข็งนี่ก็ต้องเตรียมไปด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีร้านครับ ไม่มีร้าน เออ ถ้าซื้อมาได้ด้วยก็จะดีมากครับ ของขายแถวนี้ก็ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับนะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนให้ความนิยมกันนะครับ ก็ ใครที่เตรียมได้ก่อนถึงที่พักก็เตรียมไปด้วยนะ บอกพ่อบอกแม่ครับนะ ซื้อเตรียมไปอันนี้บรรยากาศนะ ที่พักเราครับ เป็นบ้านแฝดครับ อันนี้น่าจะเป็น หลังใหม่นะ เวอร์ชันใหม่ครับ ถ้าเป็น หลังที่เป็นจุดขายของที่นี่ครับนะ จะ หลังจะเล็กกว่านี้นะครับนะ อันนี้จะค่อนข้างใหญ่ครับ เป็นบ้านแฝดเหมือนกันนะครับ นี่บรรยากาศที่พักครับ อยู่ติดหน้าผาแล้วก็ลำธารเลยนะครับ หลังนี้เราอยู่กันคืนหนึ่งครับ ทริปของเรานี่มา ที่รีสอร์ทนี้อยู่สองจองไว้สองคืนครับนะ สองคืนสามวันนะครับ เดินทางข้ามวันข้ามคืนกันมาเลยครับ นี่บรรยากาศภูเขานะ ก็บ้านพักแบบนี้ครับ เป็นไม้แบบนี้นะครับ ไม่มีแอร์นะ บอกก่อนเลย ถ้าใครมีพัดลมตัวเล็กนะ มาพักที่รีสอร์ทนี้ก็เตรียมมาด้วยครับ จะดีมากนะครับนะ แล้วก็ วันที่เราไปเนี่ย ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะ มันบรรยากาศมันไม่ค่อยจะมีลมพัดนะครับนะ ค่อนข้างจะร้อนเลยทีเดียวครับ ก็ สังเกตจากผ้าห่มที่เขามีไว้ให้เรานี่มันก็ไม่ได้ หนาอะไรนะครับนะ แสดงว่าแถวนี้อากาศจะค่อนข้างจะอุ่นนะครับ นี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ห้องน้ำมีน้ำ น้ำไหลใช้ได้ครับนะ น้ำอุ่นมี น้ำอุ่นมีให้ใช้ครับ น้ำ ตรงน้ำตกถามว่าเย็นไหมก็กำลังดีครับ ไม่หนาวนะ เออ ไม่หนาวเหมือนกับน้ำตกที่ เราเคยไปเล่นตามที่ต่างๆครับ อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำไหลผ่านนะครับนะ แล้วก็น้ำใสด้วยครับ เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปให้ดูนะ สำหรับน้องๆที่ชอบเล่นน้ำ ก็แบบนี้ได้เลย บ้านหลังนี้เรามีที่นอนกันอยู่ เตียงคู่นะครับนะ เตียงใหญ่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนครับ เป็นอีกที่นอน สองที่นอนครับ เด็กชอบเลยครับน้องๆ ผู้ใหญ่ก็นอนกันข้างล่างครับ ด้านหน้านี่มีบริเวณ ไว้ให้กินข้าว นะ ใครจะเอามาเองก็ได้ครับ อันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับนะ
I will be ready tonight. Be ready every day. I will be ready tonight. And I know you will be ready too. You know I have my luggage packed. I have emptied every space on the shelf. Now I'm headed to the station stop.
ก็ตอนนี้เรากำลังจะพาไปดูสถานที่เล่นน้ำเด็กๆนี่ก็มาเล่นได้สม
มันลึกขนาดนั้น
สมอ้าวอ้าวอ้าวดึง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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สมสม
ขอโกโปรหน่อย
ล่นเลย
เราต้องใจหล่นอยู่แล้ว
อ้าว
ไม่จะไปนะ
วันนี้ไม่ได้ลืมตารู้ป่าวว่าวันนี้วันนี้ไม่มีวันได้ลืมตาคือแบบไม่มีวันได้ลืมชีวิตนี้คือมืดบอดอะไม่พอไม่พอไม่มีวันได้ลืมตาไม่เอาอ่ะจบไปจบจบไม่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 มีวันได้ลืม ตาไม่มีวันได้ลืมตา ไม่มี ไม่มีวันได้ลืมตา ชีวิตนี่ว่าเป็นคนตาบอดตลอดชีวิต ออกไปปากอ่าวแน่นอนแล้วขนาดนี้ สุดท้ายก็ออกไปปากอ่าว เป็นแบบตาบอดเล่นน้ำอ่ะ ออกไปแล้วออกไปแล้ว บายบาย เจอกันปากอ่าว ฮะอยากเป็นคนตาบอดเล่นน้ำไหม ฮะ คนตาบอดเล่นน้ำอ่ะรู้จักคนตาบอดเล่นน้ำอ่ะ อย่าอย่าอย่าคนตาบอดเล่นน้ำ คือแบบเป็นคนตาบอดตลอดชีวิต ต้องไปตามคนจูง ไม่มีทางที่จะลืมตา เราเป็นคนตาบอดแล้วฝึกฝึกตาบอด ฝึกตาบอดเอาไว้ ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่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  no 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 ไป ไปแล้ว ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง เอาแล้ว จากแล้วจากโลกไปแล้วไปแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว ตาบอดคนตาบอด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 เหมือนเดิมตาบอดเหมือนเดิม ตาบอดแค่ตาบอดไม่ตายหรอกคนเรา คนเราตาบอด ใจเป็นคนตาบอดเลยเนาะ
จับเดียว
ไปไปไป เก่งเยอะด้วยเก่งด้วย น้อยจะได้เป็นลูกลิงแล้วเออ สู้ตาย สู้ตายสู้ตายสู้ตาย ดึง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  ตอนนี้เราเจอฝูงลิงนะ ฝูงลิงนะ กัดตูดไปทีนึง กัดตูดไปทีนึง
ไหมตกไหม ตกแน่นอน ตกไหมตก นี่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 ทางด่วนทางด่วน
เอาเลยขึ้นมา
อะไรอ่ะ
To catch the last train out of this place.
ตัว ด้วย
ไม่
I will be ready tonight.
ก็มาต่อกันคืนที่สองครับ กับบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะครับนะ อันนี้ จะค่อนข้าง เล็กกว่าหลังแรกนะครับ แต่ก็พื้นที่ ถือว่าไม่แคบครับนะ เตียงก็จะอยู่แบบนี้ครับ เป็นสำหรับ สี่ท่านนะครับนะ แล้วก็สามารถ เสริมเตียงได้ครับนะสำหรับเด็กๆนะครับ ห้องน้ำก็ แบบเดียวกันครับนะ ประมาณเดียวกันกับหลังแรกครับ หลังนี้จะอยู่ลึกเข้ามาข้างในเลยนะครับนะ ก็
ไม่ใช่ไปหรอกขาด
จะเงียบสงบเลยครับ เพราะว่าไม่มีคนเดินผ่านเลยนะครับ
ฮะ
หลังนี้
ที่นอนชั้นสอง
เดินค่อนข้างจะไกลอยู่พอสมควรครับ กระเป๋าหนักๆนี่ต้องใส่รถเข็นนะ จากตรงที่เป็น
ขยับรถ
จุดต้อนรับนะครับนะเขาก็จะเข็นมาให้ครับ
ละเอียดละเอียด
มีบริการ
วัดเป็นมิลอะ
ยก
วัดเป็นไมครอน
สัมภาระมาให้ถึงที่ครับ
ความห่างวัดเป็นไมครอน
แบกไม่ไหวครับ แล้วก็ไม่มีรถ
เป๊ะ
กอล์ฟรถไฟฟ้ามาส่งนะครับนะ ตรงนี้ก็ติดกับหน้าผาเหมือนกันครับ แล้วก็มี ลำธารไหลผ่านด้านข้างเช่นกันนะครับ แต่จะอยู่ เข้ามาด้านใน ลึกสุดเลยครับนะ หลังบ้านเรานี่ก็จะเป็นช่องทางธรรมชาติครับสำหรับเดินป่า ท่องเที่ยวได้ครับ จะมีป้ายบอกนะครับ
ใช่
นี่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะ
ตอนนี้สตอรี่กลายเป็น
เพราะว่าเรา ไปเที่ยวข้างนอกกันมาครับนะกลับมาก็
ท้าพิสูจน์บ้านหลังที่สอง
เย็นแล้วนะครับนะ เขาก็ย้าย พวกกระเป๋าสัมภาระจากบ้านอีกหลังหนึ่งมาไว้ที่หลังนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้อง
ตอนนี้เรากำลังทดสอบวิธีไล่ลิงโดย เราก็จะใช้เสียงจระเข้จาก YouTube นะ ไล่ลิงไอ้ตัวนี้ตัวเจ้าปัญหานี้
รู้มาว่าลิงมันกลัวจระเข้
ใช่ มัน <laughs> มีป่ะ
กำลังเข้า
ถ้าได้จริงๆนี่คือฮาเลยนะ คนนี่โหลดเสียงจระเข้ไว้ ติดรถอะ
แล้วมีรูปจระเข้ด้วยอือ
มีป่ะมีป่ะ เฮ้ย ระแวงไหม
เฮ้ย อ่ะพี่บัสเอาเอาเสียงนี่เอาหน้า
เฮ้ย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  เมื่อกี้เหมือนมีปฏิกิริยาเนาะ
เอามานี่เอาเสียงมานี่
เหมือนหา ยังงงอยู่ยังงงอยู่
อืม
จังหวะจังหวะแรกอะกอกอกอไปจังหวะแรกอะ
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องต้องเอาเป็นให้มันชัดๆหน่อยอันนี้มันดำๆไง
เออ
จระเข้แบบการ์ตูนอะ
เอาหน่อยดิ
ไม่มีเหรอเสียงเสียงอ๋อเสียงจระเข้
นี่ไงเสียงจระเข้อันนี้ก็ได้เนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
เออ
นี่ไงมันดูมองอะ มองไงมาเข้ามา
เฮ้ย
นี่มันเข้ามามองว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อืม สะดุ้ง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยสะดุ้งเว้ยเฮ้ย
นี่มันกลัวว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกลัวจริง แง้มเปิดเสียงได้ไหมวะ
มาเดี๋ยวเข้ามาดูดิ
มันมองในน้ำว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไปแล้ว
พี่บอยพี่บอย
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะมันเอาเรื่องเหรอ
เอาว่ะ
แง้มแง้มแง้มเปิดเสียงดิ
มันมันเข้ามาไม่ทันอยู่แล้ว เหมือนจะหาเหมือนจะหาช่องทางจะเข้าเว้ย
ว่าหายากปะ
น่าจะ
สองสีมันคงไม่มีจริงหรอก ใช่ไหม ไม่ถ้าโลกนี้มีพระอาทิตย์สองดวง
ก็วันนี้กลับแล้วครับ
I will be ready tonight. Be ready every day. I will be ready tonight. And I know you will be ready too. You know I have my luggage packed. I have emptied every space on the shelf. Now I'm headed to the station stop to catch the last train out of this place. I will be ready tonight.